สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 6 เมษายนนะคะ คุณได้ 8 ดาบกลับหัว เขาได้อัศวินถือถ้วยนะคะ ก็ข่าวดีนะคะ แก้ไขปัญหาที่มันเข้ามารุมเร้าได้แล้วนะคะ อะไรที่ทำให้ไม่สบายใจหนักๆนะคะ ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องทั่วไป เรื่องงาน แล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้น แฟนได้อัศวินถือถ้วยไพ่ดีมาก ถ้าเกิดว่ามีปัญหากันเนี่ยนะคะ แฟนจะเป็นฝ่ายที่กลับมาง้อ หรือไม่ก็เป็นฝ่ายที่แก้ไขปัญหาให้กับครอบครัวได้นะคะ เรื่องส่วนตัวเขาก็ดีค่ะ มีการเดินทางนะคะ มีความก้าวหน้านะคะ ได้รับโชคลาภอะไรแบบนี้เนาะ มีไพ่โนนะคะ จักรวาลอยากให้เลิกคิดลบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปัญหาต่างๆ มันจะคลี่คลายไปได้แล้ว ก็ให้คิดบวกไว้ก่อน ไพ่ New Love หมายถึงการ renew ความสัมพันธ์โอกาสใหม่ๆนะคะ คนโสดสนิทนะคะ วันนี้คุณจะแก้ไขปัญหาส่วนตัวได้ แล้วก็มีโอกาสจะได้เจอกับคนที่มีความจริงใจ เป็น New Love เข้ามาด้วย อย่าคิดลบนะคะ เปิดใจนะ